ทุกท่านนะครับผมก็ทุกคนอาจจะเห็นได้นะครับว่าการเปิดตัวคลิปนี้แปลกๆเลยนะครับ ตรงที่ทุกคนเห็นอะไรไหม ที่ก็คือแอป auto clicker นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับผม ชื่อแอปผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับผมด้านล่างใต้คลิปนะครับผม ก็ผมจะมาสอน AFK เงินให้ได้แบบผมนะครับผม ก็ก็คือให้ไปเกาะลาวานะ นั่นก่อนนั้น ในเกมก็ว่าได้ไม่สิ ก็ไออีกอันนึงใหญ่กว่า นี่ทุกคน มานี่ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเออเออเออ เออเออเออขาอ่อนแรงเออ ครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับผม เห็นตรงนี้ไหม ไอมอนตัวนี้เนี่ย ทุกคน รู้ไหมมันแปลกไหม ดูดูเงินกับ เอ็ก พี ที่ให้ ก็สำหรับใครนะครับผมที่ให้ที่ใช้ วิธีอยู่ ก็ให้มันยืนประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็กด spam skill atomic นะครับ ก็เอาเนี้ยแบบเนี้ย แต่ผมเป็น วี สองนะ ก็ วี สองก็ให้มาตรงนี้นะ ตรงนี้คลิปล็อกด้วย แล้วก็กดดับดาบแล้วก็เอาตรงเนี้ย ไว้ตรงนี้ แล้วก็กดใช้ แล้วก็ปล่อยทั้งคืนนะผมปล่อยไปสองชั่วโมงก็ได้เท่านี้ ประมาณสี่ชั่วโมงก็ได้เท่านี้ฝากกดไลค์แชร์ไปคลิปนี้มีแค่นี้บ๊ายบาย